ตอนนี้นะคะถึงเขาค้อแล้ว เดี๋ยวจะพาไปหาอาหารอร่อยๆทานนะคะ แล้วก็หาเครื่องดื่มกาแฟทานดื่มกัน จัดว่าที่นี่นะที่จะพาไปเนี่ยเป็นจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดถ้ามาเขาค้อ ก็คือตั๊กม้อคาเฟ่และโรงเตี้ยมสุดขอบฟ้า และเราค่อยไปต่อกันที่พีโน่ลาเต้นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นายอยู่ตั๊กม้อคาเฟ่นะคะ แล้วก็โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าค่ะ ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ด้านนู้นจะเป็นตั๊กม้อคาเฟ่ ด้านนี้จะเป็นโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านะคะ เป็นการตกแต่งสไตล์โรงน้ำชาจีนสมัยก่อนนะคะ คิดถึงหนังกระดองภายในประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ
เมนูที่นี่จะมีไฮไลท์นะคะของทางร้านจะเป็นขาหมูหมั่นโถสูตรยูนาน แล้วก็จะมีผักเยอะแยะมากมายผัดผักนะคะ เมนูที่น่าทานนะคะจะเป็นเห็ดทอดซีอิ๊วกะหล่ำผัดน้ำปลายำทะเลยอดดอยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นายอยู่จุดชมวิวนะคะ ของร้านโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า หรือว่าร้านกาแฟตั๊กม้อคาเฟ่นะคะ ที่เดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นมุมกว้างที่เห็นภาพภูเขาเยอะมากสวยงามเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นวิววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ไกลๆอยู่ตรงนู้นค่ะ
ชมวิวที่นี่เต็มอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปซะเพียบเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่พีโน่ลาเต้นะคะ ห่างจากตั๊กม้อคาเฟ่แค่ 5-10 นาทีเองค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงพีโน่ลาเต้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ หูเบเกอรี่เยอะมากเลยค่ะ หลากหลายชนิด โอ้เป็นสวรรค์ของคนรักเบเกอรี่เลยนะคะ ดื่มกาแฟแล้วก็มองภายนอกทอดสายตาไปนะคะ จะเห็นภูเขามากมาย แล้วก็โอบล้อมด้วยภูเขามองไปอีกนิดนึงจะเห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอยู่ไกลๆนะคะ เป็นวิวที่สวยงามมากๆค่ะ จุดเช็คอินหน้านะคะ จะเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ